สวัสดีค่ะน้องๆ ก็มาพบกับพี่ kratibnoi trendytarot กันอีกนะคะ ก็ก่อนที่จะเริ่มนะคะ วิธีการอ่านความหมายเนื้อคู่ด้วยตนเอง พี่ก็ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะเอาละค่ะ วันนี้เราก็มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ พี่คาดว่าพี่คงจะลงทุกวันละค่ะ เป็นเพราะว่า 78 ใบใช่ไหมคะ ถ้าลงสัปดาห์ละ 1 วันเนี่ยคือปีหนึ่งก็อาจจะยังไม่หมดเนาะ ดังนั้นพี่จะลงทุกวันเลยก็แล้วกัน เพื่อตรงที่ก็เรียกว่าจะได้หมดเร็วๆ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อคลิปอื่นกันนะคะ เอาละค่ะ วิธีการดูไพ่เนื้อคู่ด้วยตนเองนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าวิธีการวางไพ่แบบนี้เป็นวิธีการวางไพ่แบบพีระมิดนะคะ ตำแหน่งที่ 1 จะอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งที่2นะคะจะอยู่ด้านซ้ายของมือน้อง ตำแหน่งที่ 3 จะอยู่ด้านขวาของมือน้อง และตำแหน่งที่4นะคะตำแหน่งที่ 4 ตรงนี้ก็คืออยู่ข้างบนนะคะ เป็นตัวสรุป แต่ทีนี้ที่พี่จะแนะนำก็คือจะไม่ได้สอนวิธีการอ่านนะ แต่ว่าจะบอกว่าเนื้อคู่เนี่ยที่เวลาอยู่ในตำแหน่งที่2นะมีความหมายอย่างไรนะคะ ตรงที่ว่าเวลาน้องๆเปิดไพ่แบบพีระมิด สมมุติว่าโสดๆอยู่เปิดไพ่พีระมิดนะคะ เพื่อดูว่าเอาละตำแหน่งคนที่จะเข้ามาในอนาคตของเราหรือว่าแฟนเราตอนนี้จะมีนิสัยใจคออย่างไรอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาดูตำแหน่งที่2 สมมุติน้องๆก็สับไพ่กันเสร็จสับทำหัวตั้งหัวกลับกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไพ่มาตำแหน่ง 1 2 3 4 เอาล่ะตำแหน่งที่2ได้ไพ่บังเอิญได้ไพ่ The Magician ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่เคยดูไพ่หรือแม้แต่เคยมาเรียนกับพี่หรือ follow ติดตามอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วจำได้ว่าพี่เคยบอกว่ามันเป็นไพ่ เจ้ากรรมนายเวร ทีนี้น้องก็อาจจะตกใจว่าตายแล้ว ฉันได้ไพ่เจ้ากรรมนายเวร คือทีนี้มันต้องแยกกันค่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าน้องโสดอยู่แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นไพ่ Magician ใบนี้ค่ะ Magician ใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ Magician เนี่ยขอให้น้องทำใจดีๆไว้ว่าถ้าปีนี้มีคนเข้ามาแล้วเป็นไพ่ Magician น้องสบายๆ ชิลๆ อย่าคาดหวังกับเขามาก ถึงแม้เขาจะมีเสน่ห์สักแค่ไหนก็ตาม คือมันเป็นเรื่องน่าแปลกตรงที่ว่าพอเวลาใครได้ไพ่ใบเนี้ย แบบมีคนเข้ามาจีบ แล้วได้ไพ่ใบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า มันเหมือนการชักเขย่อกัน กี่ครั้งพี่ก็จะบอกเป็นการชักเขย่อกัน คือพี่ไม่รู้จะใช้ความหมายอื่นได้อย่างไร เป็นเพราะว่าพอถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาปุ๊บแล้วเขาเป็นไพ่ Magician น้องสังเกตนะ พอน้องทำท่าสนใจเขามาก เขาก็จะเกิดกลัวขึ้นมา เขาก็จะถอยห่างออกไปเลย แต่พอทันทีที่น้องแบบ เลิกสนใจตัดใจ เธอก็จะกลับเข้ามาอีก ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องได้ไพ่ Magician ในปีนี้กลยุทธ์การวางแผนในเรื่องความรักของน้องเอง น้องจะควรเป็นในลักษณะตรงที่ว่าชิลๆ มองเขาเป็นเบอร์2 อย่ายกเขาเป็นเบอร์1 เป็นคนที่เราคิดว่าโอ้ยฉันจะต้องใช้ชีวิตคู่กับคนนี้ ฉันจะต้องอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิตเขาคุยแล้วเข้าอกเข้าใจ คือ Magician น่ะเป็นคนพูดเก่ง แล้วก็เข้าใจน้องง่าย อินได้ทุกเรื่องกับเรื่องที่น้องพูด น้องก็จะมีความรู้สึกว่าแบบ โอ้โห ใช่เลย เราอยากคุยกับเขาทุกวันเลย เป็นเพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใช่ แต่ประเด็นก็คือเราคิดว่าเขาใช่ แต่เขาน่ะยังไม่ได้คิดว่าเราใช่นะคะ ทีนี้ในบางคนบอกว่า แล้วถ้าสมมุติว่าไม่ใช่คนที่แบบว่าเป็นเกณฑ์ปีเข้ามาล่ะ หนูดูเนื้อคู่แบบเปิดเป็น เปิดพีระมิดแบบไพ่ใหญ่หมดเลย แล้วตรงเนี้ยได้ตรงเนี้ยเป็นยังไง นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเปิดแบบเป็นเนื้อคู่เลย ไม่ได้เปิดจรเหตุการณ์ปี แล้วได้ไพ่ The Magician นั่นหมายถึงว่าน้องอย่ายึดตัวเขาเป็นหลัก ยึดตัวเราเป็นหลัก ความสัมพันธ์น่ะให้เป็นในลักษณะกึ่งเพื่อนกึ่งแฟน มันอาจจะทำใจได้ยาก เป็นเพราะเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย คู่เรามีเสน่ห์ยาก แต่อยู่ไปสักพักหนึ่งน้องจะเริ่มชิน ต้องเข้าใจไว้ว่า เขาจะเป็นคนมีบุคลิกสองด้าน ไม่ได้หมายถึงเป็นไบโพล่านะ แต่ว่าเขาจะมีความสนใจหลากหลาย แล้วเขาเรียกง่ายๆว่าถ้าน้องทำตัวน้องเองให้มีความรู้สึกว่าน่าสนใจตลอดเวลาก็โอเค คนที่เข้ามานะคะ ลืมบอกลักษณะไปว่าถ้าเกิดเป็น Magician จะเป็นคนมีเสน่ห์ เข้ากับใครก็ได้ เป็นมนุษย์ชอบเข้าสังคมนะคะ ถึงจะไม่ได้รูปร่างหน้าตาดี แต่เวลาเขาคุยเขาพูดอะไรกับเรา เราจะมีความรู้สึกว่ามันใช่ไปหมดเลย คือเจอแบบนี้มันก็ลำบาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บนะคะ ถ้าเป็นจรปีถอนตัว แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อคู่ นั่นหมายถึงว่าน้องต้องทำตัวเป็นแบบ Magician เหมือนกัน ก็คือหมายถึงว่าเราจะสนใจเขาเป็นลำดับแรก เราต้องมีกิจกรรมชีวิต เราต้องบ้างานทำนั่นทำนี่เยอะๆ มันจึงจะทำให้อยู่กันไปรอดนะคะ คือไพ่ Magician ในส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ทีนี้ในบางคนบอกว่า ถ้าหลวมตัวไปแล้วอะถ้าหลวมตัวไปรักแล้วใช่ไหมทำไงดีในคนที่ได้จรปี พี่ก็บอกได้คำเดียว ถ้าเกิดจรปี เราได้ Magician ถ้าเกิดโดยส่วนใหญ่พี่จะบอกเลยว่าแบบ อย่าไปชอบเขาเลย หาคนใหม่ แต่ในบางคนบอกไม่ทัน รักไปแล้ว ถ้ารักไปแล้วนะคะ จงทำใจไว้ว่า เขาจะทำตัวตามสบาย เขาจะไม่ได้นึกถึงตัวเราเป็นหลักนะ คือให้เข้าใจไว้ก่อนว่าไพ่ Magician เนี่ยเป็นธาตุลมนะคะ ลมมันก็จะพัดไปพัดมา ดังนั้นน้องคิดจะจับลมให้อยู่หมัด มันเป็นไปไม่ได้หรอก นอกเสียจากว่าน้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดึงดูดลมใช่ไหมคะ อย่างเช่นเรามีก้อนพลังงาน เรามีเครื่องแปลง ทีนี้ถ้าเกิดเราเป็นตัวเราเองเราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวเราเอง นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องมี activity มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากสื่อสารกับเราตลอดเวลา ยังไงล่ะ ก็คือเรียกง่ายๆเนาะก็ต้องเป็นมนุษย์เจ้าสังคมสักหน่อย มี activity ที่แบบ เขาอยากสนใจเรียนรู้ร่วมกันกับเรานะคะ คนที่ได้คู่เป็นไพ่ Magician แล้วตัวเองมีความรู้สึกว่าอยากจะจับเขาให้อยู่หมัดเนี่ย น้องก็ต้องมีรูปแบบ social life ที่น่าสนใจ social life ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงบน Facebook หมายถึง Instagram หรืออะไรนะคะ แต่หมายถึงว่าน้องมีกิจกรรมในชีวิตของน้องที่ทำแล้วเขามีความรู้สึกว่าแบบมันดูสดชื่น มันดูน่าติดตามตลอดเวลานะคะ เราก็จะต้องทำให้เขาเป็นแบบคนที่มา follow เราในชีวิตจริงให้ได้ เราก็ต้องมีกิจกรรมในชีวิตแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างวันนี้น้องอาจจะแบบมีความสนใจในเรื่องของการวิ่งแข่งมาราธอนอีกวันนึงไปวาดรูปหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันอาจจะดูเหนื่อย แต่ไม่ต้องไปปรับตัวถึงขนาดนั้น พี่ขอแนะนำว่า ทำอะไรที่น้องชอบเนี่ยแหละทำให้น้องทำอะไรที่น้องชอบ แล้วน้องแบบมีความ success ตรงนั้นก็จะทำให้เขาสนใจน้องได้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะไพ่ Magician เนี่ย วิธีที่จะดึงดูดใจอาจจะยากหน่อย แต่ถ้าเกิดใครได้ไพ่ Magician เขาเป็นคนสนใจอะไรหลากหลาย น้องก็ต้องมีความสนใจหลากหลายเหมือนกัน จึงจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขายั่งยืนนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับผู้ที่หัดอ่านไพ่เนื้อคู่ด้วยตนเองแล้วได้ไพ่ The Magician นะคะซึ่งหลายคนบอกว่าหนูสยองไปเลย เป็นเพราะว่าพอเจอแล้วเป็นอย่างที่พี่กระติ๊บบอกจริงเขาก็เลยบอกหนูสยองไปเลย ถ้าเกิดเจอไพ่ Magician นี่หนูจะกลัวกลัว ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อาจจะต้องแบบปรับ character ปรับ activity ในชีวิตเราใหม่ก็สามารถทำให้รักนั้นยืนยงต่อไปได้ ขออย่างเดียวอย่าวิ่งตามเขา Magician ถ้าน้องวิ่งตามเขาคือจบเกม อย่าทำตัวเป็นปลาตายแล้วก็อย่าวิ่งตามเขานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้ สวัสดีค่ะ